ค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับหวยนานาของเรา นานแล้วเนาะที่เราไม่ได้พบเจอพูดคุยกัน ก็ตอนนี้นะคะ อากาศหนาวแล้ว รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ที่ว่าไม่ได้พบกันนานก็ มันเป็นแค่แบบว่าไม่ได้ยินเสียงนานานานแล้วแค่นั้นเองนะคะ แต่นานาก็ยังอยู่กับเพื่อนๆอยู่นะคะ อยู่กับ FC ทุกคนอยู่นะคะ ทุกวันนี้อาจจะไม่ได้ลงยี่กีเนาะ แต่ว่า ลงรัฐบาลแล้วก็ฮานอยนะคะ ที่ลงทุกวัน แล้วก็จะมีห้องส่วนตัวนะคะ ที่ลงแบบว่า หวยหุ้นรอบโลกนะคะ ใครสนใจก็ทัก ID Line มาได้นะคะ 312521 แล้วก็ตัว A เล็กนะคะ แล้วก็จะเห็นหน้างามๆของนานานะคะ <laughs> เอาละค่ะ ใครที่รอนะคะ ขออภัยนะคะ เสียงไม่ค่อยมี <coughs> เสียงไม่ค่อยมี เพราะว่าไม่ได้คุยกันนานเนาะ ส่วนใหญ่จะลงแต่สไลด์เนาะของฮานอย วันนี้เรามาดูสูตรสูงต่ำนะคะ สูงต่ำจะเป็นของ2ตัวบน อันนี้จะเป็นของ ตัวอย่างของ เว็บอะไรนะ 41bet นะคะ ที่นานาก็ชอบเล่นเนี่ยนะคะ เพราะว่าการเติมเครดิตหรือว่าการถอนเครดิตก็จะไวนะคะ ไวมาก เติมปุ๊บเข้าปั๊บ พอผลออกปุ๊บก็ ตังก็เข้าปั๊บอะไรเนี่ยนะคะ ชอบค่ะ ก็แนะนำเลยแล้วกันเนาะ 41bet นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทาง 2 ตัวบนต่ำนะคะ แบบ เล่นสูงต่ำไม่ต้องคำนวณให้ยากมากมายนะคะ แค่เราดู ว่าสูตรไหนเป็นสูงสูตรไหนเป็นต่ำเนาะ ก็ใครที่ไม่เคยเล่นนะคะ ก็จะอธิบายก่อนละกัน ก็ 2 ตัวเขาเรียกว่าสูงต่ำได้ยังไง เราจะดูยังไงนะคะ อันดับแรกเราก็คือจะดู3ตัวบนก็จะดูตัวกลางนะคะ ตั้งแต่0ถึง4เราจะให้เป็นต่ำนะคะ ถ้าเป็น5ถึง9เราจะให้เป็น0นะคะ ทั้งสูงทั้งต่ำทั้งบนทั้งล่างนะคะ เราจะยึด2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างเนาะ ใครต้องการเพิ่มเติมก็ทัก ID Line มานะคะ เผื่อว่านานาจะอธิบายไม่เข้าใจเนาะ ก็นานแล้วไม่ได้พูดคุยอาจจะตะกุกตะกักกันมั่งเนาะ อันนี้จะเป็นรอบที่ 55 ถึงรอบปัจจุบันตอนที่นานาลงนะคะ ก็ วิธีการดูว่ารอบต่อไปจะเป็น2ตัวบนจะมาสูงต่ำได้ยังไงนะคะ 2ตัวบนก็หมายถึงตัวกลางนี้นะคะ ว่ารอบต่อไปมันจะมาบน หรือว่ารอบต่อไปจะมาสูงมาต่ำเนาะ วิธีการดูก็คือว่าเราจะดู2ตัวล่างนี้ ว่ามาสูงหรือมาต่ำถ้ามาต่ำรอบต่อไปเราก็ต้องแทงต่ำถ้ามาสูงรอบต่อไปเราก็ต้องแทงสูง อันนี้พอเข้าใจไหมคะ อย่างรอบนี้รอบที่55มันออก2ตัวบนต่ำใช่ไหม มันออก2ตัวบนต่ำคือ1แต่เราให้เรามาดู2ตัวล่าง ว่ามาบนหรือมาต่ำในรอบนั้น แล้วใช้2ตัวล่างนี้ไปแทงรอบต่อไป โอเคไหมคะถ้าไม่เข้าใจก็ ดูย้อนหลังได้นะคะไม่งั้นก็ทักนานามา ใน ID Line เนาะ ถ้านานาว่างก็จะตอบให้นะคะถ้านานาทำงานอยู่อาจจะตอบช้า คงไม่ว่ากันนะคะเพราะว่านานามีงานหลักอยู่เนาะอันนี้จะเป็นงาน เสริมก็ว่าได้ที่ว่า ให้แนวทางเพื่อนๆนะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มใหม่เลยดีกว่า รอบ55อันนี้มาต่ำเราดูนี้อันนี้มาต่ำงั้นรอบต่อไปเราต้องแทงต่ำรอบต่อไปเราแทงต่ำใช่ไหมคะมาไหม3นี่มาเป็นต่ำอันนี้เข้านะคะ เข้าไป1ละอันนี้นานาจะให้แนวทางประมาณ10รอบเนาะ แล้วก็ รอบต่อมา ให้มาดู2ตัวล่างเป็นสูงเป็นต่ำคะ6นี่เป็นสูงใช่ไหมคะสูงรอบต่อมาก็ต้องเป็นสูง8นี่ก็เป็นสูงแสดงว่าอันนี้ก็เข้านะคะ ต่อมา4เป็นต่ำใช่ไหมคะนี่เป็นต่ำนะรอบต่อมาก็เป็นต่ำ3รอบแล้วยังไม่หลุดนะ4เป็นต่ำนี่เป็นต่ำอันนี้8เป็นสูงใช่ไหมคะอันนี้หลุดแล้ว หลุดไป1รอบไม่ซีเรียสนะคะ ต่อมาต่ำใช่ไหมคะต่ำมาเป็นสูงอ้าว ไม่เป็นไรนะคะเรายังได้กำไรอยู่ ต่อมานะคะต่ำ เป็นต่ำ เข้าแล้วนะคะ ต่อมาสูงนะคะ6ก็เป็นสูงนะคะ2เป็นต่ำใช่ไหมคะ3ก็เป็นต่ำโอเคเข้านะคะ2เป็นต่ำ2เป็นต่ำใครไม่ทันดูย้อนหลังเนี่ยนะคะ2เป็นต่ำนี่2เป็นต่ำเข้านะคะ1เป็นต่ำ0เป็นต่ำโอเคแล้วรอบต่อไปจะเป็นต่ำหรือเปล่าอันนี้ก็เพื่อนๆก็ ติดตามดูใน ผลของในเว็บแล้วกันนะคะ เราจะเห็นได้ว่า10รอบ1 2 3 4 5 6เอาเขียนเกินไว้เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวเขียนไป12รอบไม่เป็นไรนะคะ12รอบก็แสดงว่าตอนนี้ยังเข้าต่อเนื่องอยู่เพราะว่ามันเกิน10รอบแล้วก็ยังเข้าอยู่นะคะ12รอบเราผิดไป ไม่เข้าแค่2รอบ ก็ยังไงก็ได้ค่าขนมค่ากับข้าวค่าปลาทูแล้วนะคะ ใครสนใจ เข้ากลุ่มก็ทักมาได้นะคะเข้าฟรีค่ะแต่นานาบอกไว้ก่อนนะคะว่า นานาจะลงให้เฉพาะหุ้นแล้วก็ อาจจะมีลาวมั่งปนมาบางวันนะคะ แต่หุ้นจันทร์ถึงศุกร์นี่คือจะให้รอบโลกนะคะ แล้วก็ อาจจะมีเจาะแจกแจงไปมั่งนะคะ แต่ละหุ้นละหุ้นเนาะ แต่ก็ ส่วนใหญ่จะให้เป็นเลขวิ่งนะคะ เพราะว่านานาทำงานเนาะไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ว่านานาจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ หลังจากอัดคลิปนี้แล้วเดี๋ยวนานาจะลง3ตัวบน ขออภัยนะคะ3ตัวตรงโต๊ดนะคะ10รอบเข้าอยู่3รอบก็ ไม่ต้องคิดคำนวณอะไรมากมายนะคะ และไม่มีบวกลบ5แต้มแค่3แต้มนะคะ ก็จะลงทุนน้อยลงแต่ก็ผลกำไรเยอะเหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูนานาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสูตรรุด2ตัวบน2ตัวล่าง เดี๋ยวหลังจบคลิปนี้เดี๋ยวนานาลงให้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นใครที่ยังไม่ดูรัฐบาลนะคะ รัฐบาลก็ลงให้ไปแล้วตั้งแต่ น่าจะอาทิตย์ที่แล้วได้เนาะ ก็เผื่อว่าใครจะ ไปดูว่าตรงเลขดังของ ใครหลายๆท่านหรือเปล่า หรือว่า เผื่อจะชอบแล้วก็หาซื้อรัฐบาลจะได้หาซื้อทันนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ อากาศหนาวแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ